สวัสดีครับ อาทิตย์พุธครับ ครับหัวหน้า อ๋อ เรียบร้อยแล้วครับ อะไรนะครับ มีปัญหาอะไรเหรอครับ ได้ครับได้ครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมรีบไปครับผมครับครับหัวหน้า แม่ ทำไมไม่รอป้าจันก่อนล่ะครับ อืม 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 อ๋อ
เออนี่พ่อหนุ่ม ถ้าว่างพายายไปเที่ยวบ้างนะ
เอาพระจันทร์ลุยฝนมาเลยเหรอเนี่ย
ขอโทษด้วยครับพี่แสงพอดีไปส่งของมาฝนก็ตก เลยพาแม่มาสายไปหน่อยอะครับ
ไม่เป็นไรรีบกลับก่อนเดี๋ยวฝนจะตกหนักกว่านี้
ครับ
แม่ครับงั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับแม่พี่แสงไปแล้วครับพี่
ครับครับ
ครับ
ไปครับแม่
ขับรถดีๆนะลูก
พระจันทร์ครับพอดีว่าผมก็รีบเหมือนกันครับ ผมฝากป้าจันดูแลแม่ด้วยนะครับ งานมีปัญหาอะไรป่ะครับหัวหน้า
คุณทำงานที่นี่มากี่ปีแล้ว
7 ปีแล้วครับ
งั้นผมว่า ตำแหน่งนี้คงไม่เหมาะกับคุณแล้วล่ะ
หมายความว่าไงครับ เอ้าป้าจัน รีบไปไหนอะครับ
ไอ้เมฆมันรถคว่ำพรุ่งนี้ป้ามาไม่ได้นะคุณแสง ต้องไปดูไอ้เมฆมัน
ฮัลโหล พี่ดาวป่ะครับ ผมแสงเองพี่
แสงเหรอ มีอะไรหรือเปล่าโทรมาป่านนี้
พี่ดาวพอมาเอาแม่ไปดูแลสักระยะได้ไหมพี่
แล้วป้าจันล่ะ
พอดีว่าลูกแกรถคว่ำอะครับแกต้องไปดูแลลูกชายแก พี่ช่วยมาเอาแม่ไปดูแลสักระยะนะพี่นะ
แสงก็รู้ว่าพี่มีภาระเยอะแยะ ทั้งที่บ้านที่ทำงาน พี่คงช่วยไม่ได้หรอก
พี่ดาวครับ แม่แสง ก็เป็นแม่พี่ดาวเหมือนกันนะครับทำไมพี่ดาวไม่รับผิดชอบบ้างอะพี่
แสง พี่เคยบอกแสงแล้วใช่ไหม ว่าถ้าแสงดูแลแม่ไม่ไหวอ่ะ ก็พาแม่ไปที่ศูนย์รับเลี้ยงคนชราสิ แม่เขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้สักอย่าง แสงเข้าใจไหม มันหมายถึงภาระนะแสง
อะไรนะครับ พี่ดาวบอกว่าแม่เป็นภาระเหรอพี่ แม่เป็นแม่ของเรานะครับ
พี่ก็ไม่อยากจะพูดแบบนี้หรอกนะ แต่พี่ก็ช่วยแสงได้เท่านี้แหละ แสงเข้าใจไหม มันหมายถึงภาระนะแสงนะแสงนะแสง
เออนี่พ่อหนุ่ม
ถ้าแสงดูแลแม่ไม่ไหวอ่ะ
ถ้าว่างพายายไปเที่ยวบ้างนะ
ก็พาแม่ไปที่ศูนย์รับเลี้ยงคนชราสิ
ครับหัวหน้า
คุณอาทิตย์ทำไมป่านนี้คุณยังไม่เข้ามาออฟฟิศอีก พวกกรรมการเขานั่งรอคุณตั้งนานแล้วนะ
ครับผมกำลังรีบไปครับ ขอโทษจริงนะครับ
นี่คุณกำลังจะเป็นเจ้านายคนแล้วนะ ถ้าเป็นอย่างเนี้ยใครเขาไปเชื่อฟังคุณ
ทราบครับผมเดี๋ยวผมรีบไปเดี๋ยวนี้ครับ
แสง เมื่อไหร่จะถึงสักทีล่ะลูก แม่อยากจะไปเล่นน้ำทะเลน่ะ